ครับลุงต้อย บรรยากาศดีเนาะ
โอ้ย
เอาเป็นนักลุงต้อยคือย่าน มันมาหลบในเลี่ยเหล็ก
ย่านแล้วถึงวันมาหลายบ่ได้เนาะ
มันเลี่ยเหล็กนั่งได้เป็นสิบ บรรยากาศบ้านเกิดผมอยู่ฟังนี่เด้สมัยนั้น สมัยผมน้อยๆฟังนี่แหละ อันนี้สิเป็นยองยอได้บ้านนี่ ครับทีมเชียร์มาคนละฟัง โอ้ ลูกพี่กูคือมาแต่ว่าใส่ไปหลายวง บ่ได้กินเล็กบ้า เพื่อนอย่าบ้าเด้อ มึงอย่าบ้าเด้ออาจารย์ เออ
บ้าเนี่ย
อย่าบ้านะ บ้าตบมึงเด็กกูเขากระเป๋าบูต้อง เฮ้ยมึงเคยได้กินอันนี้บ่ นกแม่ แปลผาก่อนแปลผาก่อน
ครับวันนี้อยู่กับวันฉลองครับสมจิตเบียร์สดครับ
โอ้ยบรรยากาศเป็นไงครับและหาปูหาปลาตะกี้พอโชคดีพาหมูผมหาปลาแถวนี้ล่ะ นี่แหละครับ มาเอาด่างส่วนหมูผมฟ้าขามาฟังพี่แล้ว แต่ว่าผมเกิดอยู่นี่เด้อก่อนนครศรี
ไล่ขึ้นแนวเว้ย
ไล่ขึ้น ไล่ขึ้นเลีย
พี่ดมไม่แจ้งพาไปเลยเฮโร่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้พญาแจ้งเมาเพิ่นจะไปเล่นมั่วได้ลุง
ว่าเพิ่นให้พาไป
พญาแจ้งอะไรมันเล่นมั่วยังเมาน่ะ
เล่นเป็นอยู่บ่
เฮ้ยเสียดเพื่อนสารมึงต่อยไปเนี่ยเมื่อเท่าใดพอเมื่อตะวันตักลานเนาะ เพื่อน ตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะพญาแจ้งเล่นให้รู้
คุณว่าพี่ดมไม่นี่
ลุงต่อยเมื่อตะวันตักลานจนบ่เลียยังเอา เฮ้ยลุงต่อยไผจะมาทอนเล่าบ้านนาดงเนี่ยเขตแถวนี้ไผพญาแจ้งเนาะเนาะเพื่อนเนาะ เมื่อเท่าใดเท่าใดครับลังเอา ด่างสอนไปนะครับจะไปสวนกันได้บ้านเนี่ยอันนี้คือซุ่มปลาโดเฮ้ยป่าพ่อนเพื่อน ปลาหมูเมาได้มือนี่หมูว่าเด้
ไล่สดไอ้เจ้าเบิ่งกันนะเฮา
ไล่แล้วกับเมื่อกี้มันเห็นไล่แล้วมันเลยถ่ายมาเงี้ยบรรยากาศ โอ้ยได้ย่อแล้วครับได้ผาเขียวแล้วมันลูกต้อยโอ้ยเพื่อน ตั้งขี้เรียกครับเพื่อน ตั้งขี้เรียกครับ เพื่อนนี่ช่วยมันได้เอาไปดองนึงแล้ว
วันเดียววันเดียวอะไร
วันเดียวอ่ะครับกำลังจะไปยกนอนได้บาทมาเอาผาเขียวแล้ว อันนี้คืออ้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเนี่ย
เฮ้ย เขาต้องเอานี่ออกปะเนี่ย
เดี๋ยวมุ่นหาตีนก่อน
มุนหาจริงไว้ไว้เฝ้า ไอ้ไว้เฮ็ดอันกินซี่ได้ละน่ะ นี่ละสิได้กุ้ง10 โลกันนี่ละ
ถอดได้ป่ะครับนี่
ถอดว่ามึง
ว่าหามันจอดจุดไหนวัดในจอด
เอาให้มันจอดกันมันจอดกัน
วัดไว้นะครับ
อะไรนี่ครับเบิ่งบรรยากาศตรงนี้ครับเป็นน้ำปลานี่นะ เป็นน่ะลุงต่อยได้เป็นตากล้องให้
คุณครับ ผมเมาอยู่ทั้งโคกก็มีครับ ป่าดมที่ดินเขื่อนลำปาว120 ไร่
เอาไปจดมันสิบ่ได้เด้นี่ ลุง โอเค
โอ้ตีนคือแข็งแข็ง
ฝากกดติดตามให้คลิปได้ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เบิ่งเด้อถอดได้บ่
บ่ พุทธวันพุทธวัน
แฟนถอดได้บ่
พากันออกไปก่อนเร็ว ว่าเดี๋ยวไล่ตีนก่อนของฝรั่ง
อ๋อไล่ตีนคือเหยียบตีนนี่บ่
เหยียบตีนมันคือดักแห้งเด้อ
อันไหนมา
อ๋อเหยียบตีนไว้คือด่างแห
ตีนแห้ง
อ๋อ
โอ้เป็นทีตัวนี้เนาะ
ตีนไว้คือด่างแหว่าซั่น
เนี่ยตัดไป
อ๋อ อ๋อเป็นจังซี่นี่ว่า
หาตีนเหยียบไป
ไอ้ไว้เจ้าดึงตีนไปดิ
ปักไปเลยบ่ปักขึ้นได้กัน
กำลังสิยกย่อแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่มาแล้วพี่เดี๋ยวไม่ไกลครับตากล้องพี่ จักว่าไม่จักว่าหยังมันว่ามันแต่เบิ่งเด้อพญายดมลงน้ำแล้ว
อยู่ป่า
ถือไปซี่โตพญายดมก็ได้
สี่คูณร้อย
พี่ครับมาเบิ่งไกลๆพี่
สี่คูณร้อยเฮ้ยดม จัดมาเต็มแล้ว
จักว่าก่อไผ่พี่ครับเป็นก่อไผ่เขาเจ้าเฮ็ดไว้
โอ้คนเหลือของมันเลยวะ
พอยกไว้ผมไหมนะ
ยกแกมันตกเลย
ครับ
ขาด
จักว่าก่อไผ่จักว่าหากไม้
ก็น้องสูงได้ว่ะ
บ้านนี้ถ้าเบิ่งนะครับสิได้คือบ่ได้บ้านนี้ถ้าเบิ่งติดตามมึงอีกจักหน่อยโอเคจ้า
โอ้ยโอ้ไรเผื่อไรเผื่อ
สามตัวเลย
ไปออกใส่เลย
คุณออกตั้งคุณก็ได้จ้อยจ้อย
ไปแล้วนะก็
ออกตั้งคุณน้ำเว้ยวางนี่วางมึงคนแตก
บ่แตกเจ้านั่นบ่รู้เจ้านั่น
ได้ไป ทุกคน คนเป็นคนได้นี่
เจ้าได้ครับเป็นทั่วนี่
มือละ100 200เนาะ กระจายก็เจ้าอยู่ได้มันนอนไงบักเพื่อนบ่ว่า
ย่อบักเย่
เพื่อน
โอ้โห
พ่อมึง ป้าจึงจะได้สองเนาะ
โอ้ ยเฮ็ดผู้เดียว
โอ้พญายดมถือไปสองอันนกพุ่นน่ะโอ้พญายดมคือลงคักเจ้าพุ่นน่ะตากล้องไม่ใกล้พุ่นน่ะโอ้
สองก็บ่สี่เลย
บ่สนใจแม่
มันคืออีหยังเนี่ย คือไม่เหรอมันหลองมันหลองมันคืออีหยังเนี่ย
สิได้บ่ได้ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ
เฮ้ยเพิ่นเอาไว้เพิ่นลงไว้
เขาเอิ้นอีหยังก่อน
เนาะเนาะ
เนาะเนาะเอิ้น
โอเค มาแล้วจ้า มาขึ้นว่าสิได้บ่ครับน่ะ โอ้พญายดมคือส่งมันเนี่ยเนาะพุ่นน่ะ
บ้านไหนมาขายป่ามาขาย
ถือไปสี่อันแล้วท่านได้กระจุกกระติกอยู่
บ้านไหนคนมาขายป่ามาขาย
เสียเลยเนี่ย
เซ่เนี่ยโอ้งูว่ะ
ผู้จิบ จิบ ผู้จิบจิบเสีย
เฮ้ย
แต่ว่าถอยมา เอาว่างยางเลย
ส่งไหวเด้
ดึงกันเลย
ส่งตึกอยู่เด้
ไปใช่ไหม โอ้ยบ่มีป่าตัวนี้
มีอยู่ ตั้งไปอีกแล้ว ไปอีกเลย
ป่าน้ำจะรู้เลย
พอพอ
พอ
นะครับมาไม่ใกล้ตากล้องโอ้
พูด ป่า โอ้ ย
จวด
เป็นไงล่ะครับพี่ดา
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาคอพี่
เออ
อันนี้มาใส่เอาคูมาใส่
จวดจวด
พี่ครับต้องปลาดุกปลาคอ
ก้อยเลยโอ้ทอมโห
วู้
บ่นี่ก้อย
อันนี้คือว่า
ซิวเอาเนี่ยเสียบ
อันลูกต้อย
กุ้งเฟย
นี่ครับ มาจับใส่เลยมา
เสีย
เฮ้ย
นี่ปลาบูปูเหรอมันเสียบ
ปลาขาวไปไทย
โอ้ยกินหนวดมีจอยด้วยวะ
ปลาลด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 
ครับผมตัว
อุ้มอุ้มอุ้มให้แล้วมา
ใช่ไหม
ขายปลาขาย
บอกคำเดียวว่าถ้าเบิ้งตอนบัตรตับหมูผมจับแล้วว่าสิได้หลายปานใดถ้าเบิ้งนะครับ
ว่ามี
เย้
มีเดี๋ยวมือเดี๋ยวผู้นี้เขา
เอ้าลูกละกุ้งล่ะนี่ได้กุ้ง
บ่มือเดี๋ยวเพื่อนเราผู้นี้
เอ้า
ใจเรา300
มันคือบ่มีกุ้งเต้นวะ
เดี๋ยวไอ้กุ้งหน่อย
นี่เขาเต้นปลาดุกงามใช่ปะ
หลายอยู่ได้ล่ะ
ผมงามเด้อเอา
แล้วมีอีกสองเฮือคุณ
เก็บเรากันนั่นแตกบ่บานนี้มาแล้ว
เรียนลง
เป่าเป่าสถานีเมานี่ก็พี่นี่นี่ว่าแล้วว่าแล้ว
เนี่ย
น้ำเปล่า
เนี่ยสูบน้ำไม่ได้
ไปแม่คุณหมอของไอซียู บอกแล้วว่าค่าต
ก็ได้ประมาณคู่หนึงแหละครับ ตัวปลาจีเดือด
มันยกเดี่ยวเนาะ
ต้องย่อเดี๋ยวย่อไม่ไหมนี่ครับกับกุ้งก็สิร่วมกันนี่
ได้หลายอยู่ด้วยนะจริง
หลายอยู่อันนี้กุ้งครับมาร่วมกัน
เอาไปหมกป้าไปน้ำโอ้ยไฟหนาว
ไป ไปละ